สวัสดีค่ะ ตอนสายๆนะคะ คุณแม่น้องหมวยอุดรธานีจ้า คุณแม่ก็ตัดเห็ดหัวตะแล้วนะคะ จะพามาเบิ่งว่าน้องหมวยเพิ่นเป็นจังไดนะคะหมอว่าคุณแม่ก็ยากนำเห็ดยากนำหลานสาวหน่อยน้องฟ้าเดียเพิ่นไข้นะคะ คุณแม่ก็เลยพาไปหาหมอทั้งเสร็จโตมื้อนี้ก็ไข้แน่สิพามาเบิ่งน้องหมวยอยู่แก่ใดบุตื่นไปบุแม่ก็ตัดเห็ดแล้วก็บ่ทันกินข้าวเช้าเลยมาเบิ่งเพิ่นก่อนเพิ่นตื่นอาบน้ำไปน้องหมวยเอ้ยตื่นไปน้อแม่ยายหมวยนี่แม่ยายหมวยนี่ตื่นไปน้อเป็นจังไดน้อลูกกับไข่แยกกันนอนนะคะ เพราะว่าย่านมันติดกันนะคะฮัลโหลฮัลโหลโอ้ย <laughs> กินอีหยัง
กินขนม
สวัสดี FC นะคะ
สวัสดีค่ะ
กินขนมหยังล่ะคุณลูก
เบิ่งอ่ะ
ป้าทูกินขนมหยังแยกออกนะคะยันติดไข่กัน เพราะว่ามื้อนั่นฝนตกน้องป้าเดียไปเล่นน้ำกับไข่คุณยายทวดก็ไอที่มานี่ มันไข่ก็สิไข่เบิดเฮียนพุ่นละเบิ่งเพิ่นนอนหัวแต่ตื่นกินยาไปลูก
กินแล้วจ้า
กินข้าวไป
ขอกินแล้วกินขนม
ได้กินข้าวเช้ากับหยังมื้อเช้านี่
ปิ้งหมูกับปิ้งตับไก่จ้า
คุณแม่ท่านได้กินอยู่หัวแต่ตัดเห็ดแล้วเพิ่นก็นอนอยู่ในห้องเพิ่นเนี่ยค่ะนอนตื่นขึ้นเพิ่นก็กินเพิ่นกินยานะคะว่าหน้าสดนะคะ วันนี้หน้าสดกลางมุงนอนพร้อมเพิ่นย่านยุ่งเด้ <laughs> เอามีหยังฝากถึง FC บ่คะ FC เป็นห่วงหลายน้องหมวย ดีขึ้นบ่
จ้าก็ฝากเป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า
กินข้าวแซ่บอยู่เนาะ
กินข้าวแซ่บอยู่จ้า
กินยาก็ง่วงนอนอย่างเดียวยาตัวนี้เอามาใหม่มีแต่เฮ็ดให้อยากนอนส่วนมากอะเนาะก็ยังไข้อยู่ดอกนอนหลายๆสมองก็สิได้ปลอดโปร่งนะคะน้องเพิ่นก็กินข้าวแซ่บนอนหลับดีโอ้
จ้า
มัดผมจุกหัวล้านเธอเลยเลยมื้อนี้ <laughs>
มีฮอดคอลลาเจนกินพู้นเด้อจ้า
เพิ่นกินฮอดโคลลาเจนเพิ่นเด้ค่ะ กินแล้วสิว่าฮ้องโคโคบ่เนาะ <laughs> โคลลาเจน <laughs> โคลลาเจนกินแล้วผิวสวยบ่
กินแล้วผิวสว้ยจ้า
โอ ย เพิ่นกินขนมหลายเด้มื้อนี้ขนมอันซื้อมาให้ลูกอันลางเที่ยก็อันเฮาแบ่งกันกินเนาะน้องฟ้าเดียพุ่นเด้แต่ว่าโอเคมื้อนี้ก็ยังกินแล้วก็นอนพักผ่อนเดี๋ยวเพิ่นก็ย่างมีกำลังย่างงอกๆแงกๆไปคันยาเพิ่นอันนั้นบ๊ายบายนะคะยาเพิ่นก็สิค่อยอันนั้นค่อยบ่ค่อยให้อยากนอนปานใดเนาะมันก็สิอยู่ของเพิ่นจังซี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นนั่นเพิ่นก็ลุกขึ้นอาบน้ำอาบในของเพิ่นไปกินไปช่วงนี้อากาศร้อนเพิ่นก็ย่างไปเอาแต่น้ำแข็งอยู่ในตู้มาใส่ว่ามันใส่แก้วเด้ค่ะใส่เหยือกอันบักใหญ่หนึ่งพุ่นเด้ค่ะว่ามันกินปกติเด้ค่ะพุ่นน่ะเราบ่ใส่แก้วคือเฮาเด้ค่ะ นี่ล่ะคือแก้วของเรา ฮ้อนแฮงค่ะ อุดรตอนนี้ฮ้อน คุณแม่ก็สิออกตลาดคือเก่านะคะ คุณแม่ก็สิเอาน้องฟ้าเดียไปนำ เพราะว่าเพิ่นไข้ แม่ก็สิเอาไปนำ หาเทื่อลาวบ่ไข้แม่ก็สิพาแวะหาหมออีก เพราะว่าลาวต้องฉีดยา น้องฟ้าเดียลาวจั่งสิเซาคันลาวไข้ เพราะว่าลาวมีอาการแบบมีเสลดในคอ น้องเขาก็ต้องกินยาแก้เสลดอีก กินน้ำอุ่น เพราะว่าน้องเขามีโรคประจำตัวนะคะ น้องฟ้าเดียเสลดนะคะ เอาฝากถึงเอฟซีเนี่ยค่ะ เพราะว่าแม่สิไปกินข้าวเช้าแล้ว แม่ตัดเห็ดหัวตะแล้วนะคะ
จ้า ก็ฝากถึงเอฟซีเป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า หมวยก็สิสู้ๆ จ้า ถึงมันสิเลิกยาก แต่ก็สิพยายามเลิกจ้า
ก็สินอนเล่นอยู่นี่ล่ะมื้อนี้ว่าติ
จ้า
แต่ว่ารอบบ่ายตัดเห็ดก็ได้เด้อ เห็ดสิยิ้ม อากาศมันฮ้อนแฮง <laughs> ขอบคุณค่ะ เอฟซี จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหมวยแหน่เด้อค่ะ ฝากถึงไอ้จอนนี่ ขอบคุณหลายๆ นะคะ พี่จ๋าด้วยจ้า แม่ก็ขอบคุณเอฟซีทุกคนที่ส่งกำลังใจให้คุณแม่นะคะ แม่ก็จะสู้ต่อไปค่ะ ได้กำลังใจจากเอฟซีเนี่ยค่ะ เฮ็ดให้คุณแม่เข้มแข็งขึ้นมาอีกแรงหนึ่งเนาะ เมื่อยปานใดก็กัดฟันสู้ไปนะคะ ถึงมันสิเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน เฮาก็ต้องทนนะคะ เพื่อทุกอย่างมันสิดีขึ้นเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ น้องเพิ่นก็นอนพักผ่อนอยู่ในห้องนะคะ กินแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ แม่ก็สิคอยประคับประคองน้องไปเนาะ ส่วนน้องฟ้าเดียก็นอนอยู่อู่เปหน้าบ้านคุณแม่เพิ่นเนาะ แม่ก็อยู่ คุณยายทวดเพิ่นไปก่นข่าอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวก็กลับมาอยู่กับน้องหมวยเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ